สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้า มาจ้า มากินตำซั่วขนมจีนใส่กุ้งสดกับสาวส้มจ้า พี่น้อง พี่น้อง มากินตำซั่วขนมจีนกับสาวส้มจ้า มื้อนี้คึดอยาก มันส้มแข้วจั่งใดบุบ่รู้ แนวแก้ส้มแข้วพี่น้อง มาแก้กับสาวส้มเด้อ ผู้ใดเมื่อยน่ะเด้อ กินผู้เดียวเด้อพี่น้อง อยู่ผู้เดียวจ้า อยู่ผู้เดียวก็กินผู้เดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนท้องวับๆ พี่น้องเอ๋ย นี่ล่ะแนวแก้ส้มแข้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่ง สาวส้มตำซั่วขนมจีนใส่กุ้งสด ป๊าดทีโด มาเด้อจ้ะ มากินกับสาวส้ม แซ่บพี่น้องเอ๋ย กุ้งตัวบักใหญ่ มันทันได้ถึงพี่น้อง เอาอีกจักแก้วก่อนเนาะ เอาอีกจักแก้วก่อนเด้อ แก้วนี่ละถึงแท้บัดนี้พี่น้องเอ๋ย คักปานหยังพี่น้อง มาจ้ะ มากินนำสาวส้ม คันคลิปนี้ขึ้นฟีดผู้ใดก็กดไลค์กดคอมเมนต์ให้สาวส้มแหน่เด้อจ้าเด้อ ทักทายสาวส้มนำแหน่ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง